เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel เรามาต่อกันครับกับ Minute of Island ครับ หลังจากที่เราเดินทางมา จากเรื่องราวก็น่าจะสถานที่แห่งนี้เป็นบ้านของเราละมั้ง น่าจะใช่ครับ เอาเป็นว่าด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า เหตุการณ์จะเป็นยังไง เพราะว่าที่นี่ก็ดูเชื้อรา มันบุกเข้ามาหนักมาก แล้วก็สภาพนกก็ โอ้โห ไม่ต่างกับซอมบี้ครับตอนนี้ เป็นเกาะหินเหรอ อะไรอะ ความทรงจำครับ โดดรับ โดดรับ มาทางไหน โดดรับ โดด ไม่โดน โอเค โดนละ
Miri has been diligently growing crops ever since Mo could remember. No blight could take her down. She'd always start anew. There would be lines each month for the fresh harvest.
อ๋อ เป็นครอบครัวการเกษตรเนาะ ก็คือน่าจะเป็นน้องสาวใช่ไหมที่เป็นคนปลูกผักแล้วก็เอามาขายอะไรอย่างเงี้ย โอเค อุปกรณ์ทำสวนแบบดั้งเดิมของมิริครับ โอเคฮะ ฝั่งขวามีอะไรไหม โอ้ อุ้ย เป็นเหมือนถ้ำเหรอ
Mo can hear the silence under the island's crust. Machines aching, begging her to fix them.
เสียงคร่ำครวญของเครื่องจักรครับ ที่จะให้โมไปซ่อม โอเค รอแป๊บนึง กำลังไปแล้ว ใจเย็นๆเนอะ อันนี้มีอะไรให้ดูด้วย สิ่งของที่ถูกทิ้งไว้โดยผู้คนที่ออกจากเกาะไปแล้วครับ โอเค อันนี้ปีนไม่ได้ครับ ต้องปีนทางนี้อย่าโอเค ปีนทางนี้เท่านั้น ทางขวาไม่มีอะไรใช่ไหม เหมือนเป็นถ้ำไม่เข้าเลย แต่ไม่มีอะไรครับ ปะ ลงตรงนี้ ปีนขึ้น นี่ก็ปีนขึ้นเหมือนกัน อันนั้นอะไรฮะ เนี่ย อ้าว ทำอะไรไม่ได้ นึกว่ามันมีถ้วยไหอะไรอยู่ตรงนี้ โอเค ไม่มีอะไรครับ โอเค เดินขวาสุด ก็ไปได้ครับ มีทางลงซะด้วย น่าจะทางไปต่อหรือเปล่า งั้นผมควรจะดูด้านบนก่อนหรือเปล่านะ โอ้ อันนี้เป็นเหมือน มิริโปรเจกต์เหรอ เป็นโปรเจกต์ปลูกต้นไม้ใช่ไหมโอเค อันนี้คือ อ๋อ จะต้องไปเปิด2เครื่องครับ ที่นี่มี2เครื่องครับ ถึงจะเปิดประตูเข้าไปได้ โอเคครับ ทางนั้น โอเคครับ มีทางไปต่อจริงๆด้วย โอเค โยกสะพานลง บันไดสิ ไม่ใช่สะพาน อู้ ค้างคาวเหรอเมื่อกี้ มีความทรงจำได้ มีความทรงจำด้วยครับ ต้องกระโดดใช่ไหม หรือว่าจะแบบไหลมาชนเอง อะไรอย่างนี้ ฮึบ โอเค
Mo had always found small spots comforting. Young Mo would squeeze herself into little caves and find their hidden secrets. Few others are interested in such mundane mysteries.
<laughs> โมตอนเด็กๆมักจะชอบมุดเข้าไปในร่องเล็กๆของถ้ำพวกนี้ครับ ชอบความลึกลับแล้วก็อะไรนะ ความ ไอ้อะไรมิส t ทรีอะฮะ นั่นแหละ ความลึกลับ ความดึงดูดของมัน แล้วก็มุดเข้าไปหาที่หลบที่ซ่อนในที่แคบๆประมาณนั้นครับ อธิบายยาก <laughs> โอเคครับ ป่ะ มีความทรงจำกับตรงนี้ครับ น่าจะไม่ใช่เจ้าไก่ตัวนี้หรอก ปึ๊บ โอเค หรือว่าเป็น
Which one are you?
เอาไก่จริงด้วย
Polo? Rudy? Maybe Juno? Miri named every chicken, but they all look the same to Mo.
มีที่ตั้งชื่อให้ไก่ ทุกตัวเหรอ แต่สำหรับโมทุกตัวดูเหมือนกันหมดเลยอ่ะ <laughs> โอเค ไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วครับ โอ้โห ไก่มันควรจะหาที่หลบอยู่ข้างในครับ การที่มันอยู่ข้างนอก ปอดมันน่าจะรับมือไม่ค่อยไหวกับพวกเชื้อโรคมั้ง อุ้ยแขน แขน
Does the world have to end for you to come and visit me? Miri jokes at her younger sister, her sarcasm masking her disappointment.
อ๋อมิรี่เป็นพี่สาวเหรอ
Miri tries to reach through and speaks earnestly. It's nice to see you, Mo. I missed you. And she asks Mo to come in for stew. But as if unjustly charged for a crime, Mo defends herself, pushing Miri away. I only came to make sure that you're doing okay.
Miri nods.
อืม
She spent all morning trying to bring her animals inside. She reaches out once more to Mo. I can help you. I'll get ready and I'll come too. No, Mo cuts her off.
อืม
I'm quicker without you tagging along. I got this. You take care of your chickens. They used to be our chickens.
จะพูดถากถางกันทำไมล่ะเนี่ย
Miri snaps in frustration.
อืม
You used to care. What even am I to you? For Mo,
อื ม
it's just another confrontation on the island's surface. Another angry outburst from her irate sister, making Mo long for the calm and dark below.
อือฮึ อ๋อ
But for Miri, it is one more ill-fated attempt to get her sister back. If you leave now, I won't be here when you get back. I mean it this time.
อ่าฮะ โอ้คุยดีๆกันไม่ได้เลย สรุปคือมีรีคือคนพี่ครับ อ่า โอเค มีแค่ความเงียบงันระหว่างสองพี่น้องครับ ก็นะ ทำไมดูเหมือนจะทะเลาะกันตลอดอย่างขนาดนั้น ก็เหมือนกับตอนของคุณลุงเลยครับ ก็คือจริงๆอ่ะ ปรารถนาดีแหละ แต่ดูเหมือนกับมีปัญหากันตลอดเลย ก็หลักๆก็ปัญหาความเข้าใจกันนั่นแหละครับ อืม
Miri prefers her tea dark and bitter, to wake her in the early hours.
นะ อ่าฮะ
Mo would much rather sleep in and stuff herself with the sugary walnut cookies.
อืม โอเค กิจวัตรประจำวันสินะ รับทราบ อือฮึ
Mo remembers watching the stars streak across the sky, Miri's face lit by the moonlight, full of wonder, both wrapped up warm in their duvets, their shared silence saying everything they needed.
อืม แต่ก่อนก็รักกันดีนี่ อยู่ด้วยกัน นั่งมองดาวด้วยกัน มีความสุขอยู่ด้วยกัน แล้วทำไมอ่ะ แต่อย่างที่เราเห็นครับ เราเห็นแล้วว่ามิรี่แขนซ้าย ขาดครับ เป็นคนพิการแขนซ้าย น่าจะมีเรื่องราวอะไรสักอย่างเกิดขึ้นครับ
Miri retrained herself to play the cello after the fungus ate her arm.
เล่นเชลโล
Mo never found the right moment
อ๋ อ
to say how impressed she was.
โดนเชื้อรากินเหรอครับ โดนเชื้อรากินแขนครับ ปึ๊บ โอเค
Mo and Miri had a system for the beds, but now
อืม
Miri always sleeps on the top bunk.
อืม โอเค ความทรงจำเต็มไปหมดเลยครับ
Mo hated the rust bucket of a bath, but it was still preferable to cutting your feet on the rocky beach again.
โอเค อ๋อ ก็จะมาโผล่ตรงนี้เนาะ โอเค ก็ตามนั้นครับ อ้อมบ้าน งั้นเดี๋ยวเราไปทางขวากันเลยครับ โอ้ มีกะโหลกด้วย
That one is Fridolin, Mo recalls, the one that runs away.
ฟิโดลิน ตัวนี้ชื่อฟิโดลินเหรอ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ ห้องทดลองปลูกผัก ของแปลกๆ และดูน่าขนลุก อย่างนั้นเหรอ โอเค ขวานี่มีอะไรไหม ไม่มี มันมีขาไหมเนี่ยไก่ตัวนั้น นี่คือเราต้องต้อนมันกลับไปใช่ไหม อ่ะฮะ โอเค Memory ครับ ปลดล็อก achievement ครับ มีเจ้าตัวหนึ่งที่วิ่งหนีออกไป โอเค ได้แล้วครับ
Fridolin will escape again, but he just needs his own space. Mo can sympathize with that.
ก็คือเจ้าตัวนี้อยากหนีออกไปเพราะว่าต้องการพื้นที่ส่วนตัวสินะ โอเค และโมก็เข้าใจในมันครับ โมว่าอย่างนั้น ซ้าย แล้วทางไหนต่อล่ะ ซ้ายต่อเหรอ อันนี้คือกลับเลยเหรอครับ แหลกแหลกเกิดอาการแหลกอีกแล้ว อ๋อนี่คือแค่มาเยี่ยมใช่ไหม อย่างที่คุณลุงบอกไว้ ให้เรามาเยี่ยมพี่สาวบ้างอย่างนั้นเหรอ โอเค แปลว่า เสาสัญญาณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ครับ อาจจะอยู่รอบๆเกาะนี้แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ไง มันบอกไว้ด้วยครับว่าเราเจอ memory 9/9 ครับ ก็หมดแล้วครับที่นี่ โอเค เห็นแล้วว่ามีบอกไว้อยู่
I won't be here when you come back. I'll leave you on this forsaken piece of rock. How many times has Miri threatened to disappear, not once going through with her word? She always comes around in the end.
เอ๊ะ นึกถึงคำพูดของอีฝ่ายด้วย เอาละ แล้วทำไมควันสปอร์พวกนี้มันตั้งตะงานอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย อยู่ซะเป็นดันเจียนเลย มันหนักขึ้นปะเนี่ย โมใส่หน้ากากไหม โอ้ คราวนี้เป็นรูปปอดครับ แล้วเชื้อรากินปอดครับ เอาจริงๆนะ ถ้าเอาตามความจริงนะมันน่ากลัวมากเลยนะ โอเค โอ้ นั่นคือ
For a moment, Moore regrets not going back to get her mask, but she's never been one for moving backwards.
ซากปลาวาฬเหรอ
Even in this vision, conjured by the fungus in her lungs, the way out is forward.
นี่อาจจะเป็นมิติที่เกิดจากเชื้อราเข้าไปในปอดของเธอครับ เธอว่าอย่างนั้น เธอเคยเสียใจที่เขาเรียกอะไร ไม่เอาหน้ากากมาใส่ แต่ในอีกมุมมองหนึ่งของเธอก็คือเธอไม่เคยเสียใจในการกระทำอะไรก็ตามครับ จะพยายามเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆประมาณนั้นมั้งครับ อันนี้อะไรอ่ะ เปลือกหอยเหรอ สรุปคือมันคือเปลือกหอยเหรอ อ๋อ อะไรอ่ะ ความทรงจำ2อันครับ ต้องไปเก็บตัวปลาก่อน แล้วค่อยไปเก็บตัว อะไรวะน่ะ อะมีบาเหรอ โอเค ปะ แล้วจะขึ้นไปเก็บยังไงล่ะครับ อ้าว แล้วให้มันโผล่ตรงเนี้ย อันนี้ดันได้ครับ แต่เราจะดันไปไหนล่ะ ดูก่อนครับ น่าจะต้องดันขึ้นตรงนี้มั้งเนี่ย หรือว่าจริงๆแล้วที่เราเห็นที่พื้นมันคือเงาสะท้อนครับ ใช่ไหม มันน่าจะเป็นเงาสะท้อนครับ เนี่ย น่าจะเป็นเงาสะท้อน อ๋อ ใช่จริงด้วย เราจะต้องมองจากเงาของเราเองครับ นี่ไง เรียบร้อยครับ ปึ๊บ โอเค กระโดด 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 โอเค เรียบร้อยครับ ครบ2อันแล้ว กล่องเพลงครับ กุญแจ นั่งบอกว่าลานไขมากกว่าสินะ ไม่ใช่กุญแจหรอก โอเคครับ กุญแจกล่องเพลง อันนี้ทางขึ้น ทึบทึบ ทึบโอเคถึงครับ เปิดเลย อ่าฮะ ก็ยังไม่เข้าใจครับว่าตรงนี้มันสื่ออะไรอยู่ อะไรอะหลอดไฟเหรอ โอเคครับผ่านมาได้แล้วแต่ท้องฟ้าที่แดงแล้วฮะ
The lighthouse that once brought travelers home, trade to these islands, and customers to the tavern, now stands still.
ประภาคารครับ โอเค ที่เราต้องไปน่าจะเป็นประภาคารครับสถานที่ที่ นักเดินทางมักจะมาหยุดอยู่ที่นี่กัน chapter ที่2ครับเบอร์แกนครับ part ที่2 The Island of อะไรนะอ่านไม่ทัน <laughs> โอเค นก แซบๆน่าจะเหนียวมากเลยนะ ดึงไม่ขาดซะด้วย โอเคครับ เกาะเลวชามีเครื่องฟอกอากาศ2เครื่องใช่ไหมฟื้นฟูทั้ง2เครื่องเพื่อทำความสะอาดเกาะนี้และเฮมาเหรอ ใช่ไหมผมอ่านถูกไหม โอเคครับ ก็แปลว่าต้องผ่านตรงนี้ไปใช่ไหม โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปฟอกอากาศต่อเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอพัก part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะครับไว้เจอกันใน part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ